มีไฟแช็กมาด้วยป่ะจ๊ะ
บ่ครับผมบ่ได้สูบยา
โอ้ตอนนี้เดี๋ยว คุณน้าเดินทางมาจากทางไกลนะครับมาเอาที่ต้นมะขามนะครับ
โอ้เขาก็บ่เป็นตาได้เกี่ยวดอกพี่น้องเอ้ย
ให้สามตัวเนี่ยเนาะเขาก็แรงคักเนาะ
เออ อันบ่หาจั่งซี้จักสิหาจั่งใดเด้ว เขาก็มีแต่หญ้าแถมยังแล้งอีกบ่มีฮอดน้ำสิใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
ถูกรบกวนมากนะครับถึงขนาดถูกอุ้มเอาไปทิ้ง ก็เลยมาอาศัยมาพักอยู่ที่ ต้นมะขามต้นนี้นะ ยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะยังไงก็ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยกัน นะครับรับชมรับฟังนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะ มีแป้ง
ไม่มีเลย
ขออะไรฮะขอให้ท่านไปเข้าฝัน
ครับ ขอให้ ขอพรจากท่านแหละให้ ถ้ามีศักดิ์สิทธิ์จริงก็ บอกลูกบอกหลานบ้าง
นะ
ลูกก็ยากจนยากลำบาก มาเยี่ยมเยียนก็ไม่หวังอะไรมากหรอกขอให้ ท่านได้ให้โชคให้ลาภลูกสักครั้งหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้ครับ
เออลองเอาเพื่อผมจะได้โชคนำนะครับ
สาธุสาธุอ่าขอให้นางฟ้าให้แม่นๆเด้อ
นางฟ้าจะมาอยู่ต้นไม้นี่ก็ได้ถือกวนรู้ผลเนาะ
นั่นแหละคนรู้คนรบกวนก็บอกงั้น
คนรบกวน
ครับ
เห็นเบิ้งอาจารย์ลองเบิ้งเบิ้งครับเอาเอาเอาตามอาจารย์อาจารย์เห็นเป็นตัวไหน
ผมเห็นเห็นเป็ดตัวเดียว
แปดตัวเดียว แปดอีกแล้ว
เป็ดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
ครับ
มาอีกแล้ว
หนึ่ง
แปดอีหยังครับแปดอีหยัง
มีเป็ดตัวเดียวเห็นชัดเลย
โอ้แปดชัดเลย
อ่า
ว่าเห็นสองตัวนี่เป็นหยังเหตุคือเป็น
เอาเอามาดูใกล้ๆดู
เออยังว่าเหรอ
ปริศนา
ใกล้ๆดูใกล้ๆ
เนี่ยดูยังไงอะก็
ไม่เห็นว่ะ
นะ นั่นแหละ
นั่นแน่นกน้อยแก้วนะบอกหน่อยดิ เร็วๆมองมองเห็นเลขไหมน่ะน่ะ
เห็นเลขบ่ เห็นแค่นั้นแหละ
ในแป้งเห็นเลขบ่
เห็นแป้งไอเห็นเห็นเลขป่ะลูก
อืม
นั่นน่ะในต้นมะขามน่ะเห็นไหม
ต้องซูม
เออนั่นแหละตรงที่ทาแป้งน่ะ
เห็นบอ
เห็นบอกเห็นบอกผู้ใดเห็น
เห็นแป้งไป
อ่าดูใกล้ๆดูใกล้
อ่ะเบิ้งเบิ้งแน่เบิ้งแน่
ดูก่อนเร็วๆนี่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 ตรงนี้เห็นเลขอะไรนี่บอกหน่อยสิ
ดูใกล้ๆ
นี่ดูให้หน่อยเดี๋ยวนี่นี่ดูตรงนี้เร็วๆ
เห็นบ่
นี่แหละมองเห็นเลข
แน่
ฮะ
ไหม
เก้าแปดอีกแล้ว
ต้นมะขามนะ
เดี๋ยวผมเห็นแปดตัวเดียว
เห็นเก้าแปด
เดี๋ยวนะ
เออเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกัน
แปด
อ้าวทำไมเห็นมันมันเป็นเลขที่ออกไปแล้วอ่ะ
ตัวไหนครับ
เออใช่ใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นที่รูปๆอ่ะ
ไม่เห็นเจ็ดแปดนี่ไงตรงนี้แปด
ครับ ตรงนั้นข้างหน้าเป็นเลขหกไอ้ไทยมองอย่างนี้นะ
ตรง ไม่รู้นะตรงนี้เป็นเลขแปด
เออ
อ่าอ่าเอาเอาหนูพูดเดี๋ยว
เออเออนั่นนะที่ที่โดนมือรูปน่ะนั่นน่ะ
เร็วๆอ่า
เนี่ยดูใน
หนูเห็นเลขตัวไหนนี่นี่หนูหนูดูตรงนี้นี่นี่นี่
อืม
ตรงนี้นี่หนูเห็นตัวไหนครับ นี่นี่
อ่ะอ่ะดูดู
หนูเห็นตัวไหนนี่นี่นี่ตรงนี้
อ่ะดู
เออเออเออมารูปมารูปมารูปดูไหนไหนหนูเห็นตัวไหนลูกเห็นเลขอะไรครับ
อ่ะชี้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 
เลขอะไร เลขหนึ่ง
อืม อยาก
เอาแปดหนึ่งบ่
หนึ่ง
เออ
โอ้
ผมเห็นแปดตัวเดียว
คนหน่อยเห็น
แปดแปดตัว
เห็นหนึ่ง
เออ
คนหนึ่งเห็นแปด
เดียวก็แปดหนึ่ง
เอา
แปดหนึ่ง
เอา
เอา
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่งอ่ะ
เจ็ดแปดหนึ่ง
เอา
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ
หนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่งนะ
แล้วแต่สายตามองเนาะ
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งอาจจะมาก็ได้นะ
อ่ะก็ไกลนี่เอายืมแปลงหน่อย
เอาเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
ดวงใคร เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแล้ว
โอ้
อืม
แต่ใคร
อ่าเด็กน้อยสองขวบนะครับ
ไม่แน่นะ
เดี๋ยวผมผมจะส่อง
อ้าวนะครับ มี เด็กเห็นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอาจารย์เห็นแปดและมีคนเห็นเจ็ดนะครับเจ็ดแปดเจ็ดแปดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็ลองดูนะครับลองดูว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็บอกว่านางฟ้าน่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าคนรบกวนเยอะเหลือเกินนะครับอาจจะมาอยู่ในต้นมะขามยักษ์ที่นี่ ดูนะครับดูท่านผู้ชมทางบ้านลองดูว่าเห็นเป็นตัวไหน ดูนะครับ แต่ผมเห็นเหมือนเลขห้านะครับ เลขห้าเลขแปด อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ แต่ว่าแปดนี่เห็นจริงๆแปด มีเจ็ด มีห้า ห้าเจ็ด อันนี้ตาใครตามันนะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมย้ำนะครับ ย้ำเสมอนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคล บางคนอาจจะเห็นคนละตัวกันนะครับ ลองดูนะครับ ลองดู นี่นะครับ ทางอาจารย์ได้มีการทำพิธีไว้แล้วนะครับ ทำพิธีเรียบร้อยนะครับ นะครับ เป็นต้นมะขามนะครับ ต้นมะขาม ขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับนางฟ้านะครับ อืม ต้นมะขามใหญ่เลยนะครับ อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับ มะขามต้นนี้คิดว่านะครับ ก็ลองดูนะครับ ชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ เป็นการตัดสินใจนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะมาชมนะครับ อาจจะเห็นเป็นคนละตัวกันนะครับ เห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ทางเราก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นนางฟ้านะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นนางฟ้านะครับ ซึ่งคนเดินทางมาบอกว่า เห็นมีสัมผัสนะครับ คล้ายๆว่ามีจิตสัมผัสก็ว่าได้นะครับ คิดว่านางฟ้าน่าจะลงมาหนีนะครับ หนีลงมาจุดนี้นะครับ หนีลงมาต้นที่ต้นมะขามนะครับ หนีลงมาที่ต้นมะขามก็เลยได้มีการมาทำพิธีเอานะครับทำพิธีเอา นะครับสำหรับตัวเลขที่เห็นนะครับก็ เจ็ดแปดหนึ่งนะครับ หรือท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับหวังว่า เข้ามาชมคลิปนี้จะโชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับ ตัวเลขนะครับ